วันนี้พบกับน้องหญิงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องหญิงพาลูกค้ามาดูกันที่หมู่บ้าน เค ซี แปด นะคะ อยู่บนถนนไทยรามัญนั่นเองนะคะ หลังนี้นะคะมีขนาดไซส์ สิบแปด ตารางวานะคะ เป็นทาวน์เฮาส์สามห้องนอนค่ะ ที่ลูกค้าเห็นอยู่นะคะ โรงจอดรถภายในบ้านตรงนี้นะคะ สามารถจอดรถได้หนึ่งคันนะคะ หน้าบ้านได้อีกหนึ่งคันนะคะ เข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ ที่ลูกค้าเห็นเนาะ อันดับแรกคือโซฟาขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ โซนรับประทานอาหารนะคะ พี่เขาวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดสี่ที่นั่งให้กับลูกค้าแล้วนะคะ แล้วก็มีโคมไฟสวยๆ ตรงนี้เราก็แถมให้นะคะ ห้องน้ำชั้นล่างนะคะ ที่ลูกค้าเห็นอยู่นะกระเบื้องผนังและพื้นนะคะ หรือรวมถึงสุขภัณฑ์เปลี่ยนให้กับลูกค้าใหม่ทั้งหมดเลยนะคะเคาน์เตอร์ครัวนะคะ พี่เขาออกแบบให้เป็นลักษณะตัว L นะคะ ก็จะเป็น ประมาณสักสามเมตรได้นะคะ อันนี้คือโถงบันไดนะคะ พี่เขาออกแบบติดโคมไฟสวยๆนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยไม้ระแนงตรงนั้นให้กับลูกค้าแล้วนะคะ ทาสีโทนสีครีมครีม ห้องนอนแรกนะคะ ห้องนี้นะคะ ห้องนี้สามารถวางเตียงขนาดหกฟุตได้เลยนะคะ ห้องนี้ไม่เล็กนะ ห้องน้ำชั้นบนก็ทั้งผนังและพื้นเปลี่ยนกระเบื้องให้กับลูกค้าใหม่แล้วทั้งหมดนะคะ ออกแบบให้ลูกค้าสามารถวางอุปกรณ์ นี่ห้องน้ำได้เลย เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ติดตั้ง rain shower ตรงนี้ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ห้องนอนนี้เป็นห้องนอนตรงกลางนะคะ เป็นลักษณะเหมือนตัว L ห้องนี้วางเตียงสักประมาณสามฟุตครึ่งนะคะห้อง master เป็นห้องนอนที่ใหญ่มากๆเลยค่ะ ลูกค้าสามารถวางเตียงหกฟุตได้เลยนะคะ แล้วก็วางตู้เสื้อผ้านะคะโต๊ะเครื่องแป้งเงี้ยได้เลย เย็นๆนะคะ เนี่ยมองไปวิวข้างๆของเราไม่ติดกับใครแบบนี้เลย นะคะ หากลูกค้าท่านไหนนะคะกำลังหาบ้านในเขตคลองสามวามีนบุรีนะคะ ทาวน์เฮาส์หลังนี้นะคะ อยู่หมู่บ้าน เค ซี แปด ค่ะ อยู่ไทยรามัญนะคะนะคะ ราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจที่จะนัดชมบ้านนะคะ สามารถติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สาม เก้า สอง สี่ สอง แปด นะคะ